บ้านหลังใหญ่ริมคลองของหมู่บ้านบางโพ ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณนายเรือง เจ้าแม่โรงสีข้าวประจำหมู่บ้าน ที่ใครๆนั้นต่างก็เกรงใจ ถึงแม้คำพูดของเธอจะฟังดูหวานหู แต่ใครที่คุ้นเคยดีก็จะรู้ว่ามันแอบเจ็บหน่วงตรงกลางอกทุกที ข้าวสารโรงสีเราน่ะ สีเองกับมือแหละจ้า ขาวสะอาดไม่แพ้เมืองกรุง ไม่รู้ทำไม บางบ้านก็ยังซื้อข้าวถุงจากตลาดให้ลูกกินอยู่ คำพูดของเธอมาแบบยิ้มยิ้มพูดดี พูดเพราะ แต่คนฟังนั้นแทบอยากจะหายใจเข้าลึกๆ แล้วถอนออกยาวๆ เพราะมันเหมือนมีลูกธนูเล็กๆ ปักคาอยู่กลางหลัง ถึงจะไม่ใช่คำด่า แต่ก็เหมือนถูกหยันอยู่เงียบๆนั่นเอง คุณนายเรืองไม่ได้รวยระดับมหาเศรษฐี แต่ด้วยความที่ครอบครัวนั้นเปิดโรงสีข้าวมาหลายต่อหลายรุ่น เธอเลยมีฐานะเหนือกว่าชาวบ้านทั่วไป จะเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเรียกคุณนายติดปาก ยิ่งพอลูกชายคนเดียว อย่างป้าง เรียนจบหมอมาจากเมืองกรุง กำลังจะกลับมาเปิดคลินิกที่นี่ด้วยแล้ว เธอก็ยิ่งได้หน้าเป็นพิเศษ นี่นี่นี่ยายยาย คลินิกหมอปางลูกชายฉันน่ะ จะมาเปิดอาทิตย์หน้าแล้วนะจ๊ะ เตรียมไว้เลย หมอจบใหม่แต่หัวดีมาก ใครที่มีปัญหาสุขภาพน่ะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอำเภอให้เหนื่อยเสียเวลาหรอก มาที่นี่ได้เลย พอพูดจบก็หันไปยิ้มหวานให้กับกลุ่มแม่บ้านที่ซักผ้าอยู่ใต้ต้นโพ ชาวบ้านหลายคนได้แต่พยักหน้าอย่างเกรงใจ เพราะรู้ดีว่าการขัดใจคุณนายเรืองก็เหมือนกับขวางน้ำตก จะเจ็บตัวเปล่าๆนั่นเอง คุณนายเรืองนั้นมีนิสัยที่ชัดเจน เชื่อมั่นในตัวเองสูง ว่าตัวเองนั้นดีกว่าใครๆ ลูกชายก็เลิศเลอที่สุด ใครจะมาเปรียบเทียบไม่ได้ เธอจึงตั้งความหวังเอาไว้ว่า ลูกสะใภ้ที่จะเข้ามาในบ้านนั้น ต้องเหมาะสมในสายตาเธอเท่านั้น ลูกสาวใครน่ะ ผิวคล้ำๆผมฟูๆ เดินผ่านโรงสีเมื่อกี้ หน้าตาไม่เลว เฮ้ย แต่เสียดายนะ ขาดวินัยการแต่งตัวไปเสียหน่อย แบบนี้ไม่สมกับการเป็นเมียของลูกชายฉันหรอกจ้ะ คนฟังอาจจะไม่รู้ว่าคำพูดแบบนี้คือการตีราคาของคุณนายเรือง เธอไม่ด่าใครตรงๆ แต่จะประเมินคนด้วยสายตา และคำพูดประชดประชันนิ่มๆ ให้รู้ตัวว่าเธอน่ะยังไม่ถึงนั่นเอง ชาวบ้านต่างก็รู้ดี ถ้าคิดจะเป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องผ่านการประเมินของคุณนายเรืองให้ได้เสียก่อน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะมาตรฐานของเธอไม่ได้วัดด้วยใจ แต่วัดด้วยชื่อเสียง ฐานะ และภาพลักษณ์ล้วนๆ และยิ่งตอนนี้ลูกชายคนเดียวกำลังจะกลับมาเปิดคลินิก กลุ่มแม่ๆในหมู่บ้านก็เริ่มขยับตัว หวังว่าจะให้ลูกสาวของตนเองนั้นได้ใกล้ชิดหมอหนุ่ม รูปร่างหล่ออนาคตไกลคนนี้ ในเช้าวันนี้ ท่ามกลางห้องพักเล็กๆชั้นหกของคอนโดกลางเมืองที่แสนคุ้นเคย กล่องกระดาษ ข้าวของ เครื่องใช้ต่างๆ ถูกจัดเรียงระเกะระกะอยู่เต็มพื้น พวกเขากำลังจะกลับบ้าน ทิพย์นั่งคุกเข่าอยู่ที่ริมเตียง มือเรียวยังคงค้างอยู่ตรงเสื้อผ้าชุดเดิมที่เพิ่งพับไปครึ่ง เธอหันไปมองป้างที่กำลังจัดเก็บเอกสารในแฟ้มอยู่ที่โต๊ะ ด้วยสายตาหนักอึ้งและอัดแน่นไปด้วยความกังวล พี่ป้าง เสียงของเธอนั้นเบา ราวกับไม่แน่ใจว่าควรถามออกไปไหม แต่สุดท้ายก็กลั้นไม่อยู่ พี่ว่าแม่ของพี่จะโอเคไหมจ๊ะ ถ้าทิพย์กลับไปอยู่ด้วยในสภาพนี้ ป้างเงยหน้าขึ้น เขามองเธอนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะลุกเดินเข้ามานั่งลงข้างๆอย่างช้าๆ แล้วจับมือของเธอไว้แน่น ทิพย์ ทิพย์ไม่ต้องกังวลหรอกนะ พี่จะบอกแม่เอง เขาตอบด้วยเสียงเรียบ แต่แววตาก็มีความลังเลแฝงอยู่ไม่น้อย ทิพย์ไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่แววตาของเธอนั้นก็ยังไม่วางใจ เธอรู้ดีว่าผู้หญิงที่ชื่อคุณนายเรืองที่ปางเรียกว่าแม่เป็นคนแบบไหน แม้ว่าจะไม่เคยเจอตัวเป็นๆ แต่จากคำเล่าของป้าง เธอก็พอจะนึกภาพออกอยู่บ้าง ว่าคุณนายผู้พูดเพราะ พูดไพเราะ แต่เต็มไปด้วยความคาดหวังสูงลิ่ว และสายตาที่คงไม่มองผู้หญิงอย่างเธอให้อยู่ในระดับเดียวกันกับลูกชาย และที่สำคัญคือ ในตอนนี้ทิพย์กำลังท้องกับลูกชายของคุณนายเรือง โดยที่ยังไม่แต่งงานนั่นเอง เธอไม่ได้คิดที่จะมัดเขาไว้ ไม่เคยเลย แต่ป้างต่างหากที่ยืนยันว่าจะพาเธอกลับไปอยู่ด้วย พร้อมลูกที่กำลังจะเกิดมา แม่พี่จะโกรธพี่ไหมจ๊ะ ทิพย์ถามต่อเบาๆ ที่พี่พาฉันกับลูกกลับไปแบบนี้ โดยที่ไม่ได้บอกอะไรก่อนเลย ป้างถอนหายใจ เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอาจทำให้เกิดพายุลูกใหญ่ในบ้านที่แสนเงียบงันของเขา แม่ก็อาจจะโกรธบ้างแหละ อาจจะพูดแรงๆ หรือไม่ยอมรับในตอนแรก เขานั้นหยุดพูดไปเล็กน้อย ก่อนที่จะมองหน้าเธอแน่นิ่ง แต่แม่ก็รักพี่ พี่เชื่อนะ ว่าแม่จะค่อยๆเข้าใจ ทิพย์หลุบตาลงมองมือของเขาที่กุมมือเธอเอาไว้ ความอบอุ่นนั้นปลอบใจเธอได้บ้าง แต่ก็ยังมีความกลัวซ่อนอยู่ลึกๆ เราจะอยู่บ้านแม่พี่จริงๆหรอจ๊ะ เธอถามอีกครั้งอย่างไม่แน่ใจ ใช่สิทิพย์ แต่อยู่ไม่นานนักหรอก แค่ช่วงที่เราจัดคลินิกให้เข้าที่ พี่อยากให้แม่ได้เห็นหน้าหลานก่อน ไม่อยากให้ทุกอย่างมาถึงแม่ทีหลังน่ะ ปางพูดด้วยเสียงนิ่ง แต่ความรู้สึกในใจเขานั้นไม่ได้สงบนิ่งเสียเท่าไหร่ เขาไม่รู้จริงๆว่าจะตอบแม่อย่างไร เพราะสำหรับคุณนายเรือง ผู้หญิงแบบทิพย์อาจไม่ใช่สะใภ้ในอุดมคติ และเด็กในท้องอาจถูกมองว่าเป็นภาระมากกว่าของขวัญจากสวรรค์นั่นเอง แต่สิ่งที่เขามั่นใจคือเขานั้นรักทิพย์และเขาต้องรับผิดชอบในทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเอง มือของทิพย์ค่อยๆลูบหน้าท้องของตัวเองเบาๆ ราวกับกำลังปลอบใจชีวิตเล็กๆ ที่กำลังเติบโตอยู่ในนั้น เธอได้แต่พยักหน้าเบาๆ เสียงนกร้องนอกหน้าต่างยังคงดังอยู่เช่นเดิม แต่บรรยากาศในห้องเงียบขึ้นในทันที ราวกับโลกหยุดหายใจไปชั่วขณะ ข้างนอกนั้นดูสงบสุข แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าการกลับบ้านในครั้งนี้จะเป็นการกลับไปเผชิญกับพายุครั้งใหญ่ในชีวิตของทั้งคู่ แสงแดดในยามเช้ากระทบที่ลานหน้าโรงสี กลิ่นข้าวสารหอมฟุ้งในอากาศ ผสมกับกลิ่นเหงื่อของบรรดาคนงานที่กำลังยกกระสอบข้าวเข้าโกดังอย่างขมักเขม้น คุณนายเรืองยืนสง่างามในชุดผ้าไหมเรียบหรู มือหนึ่งถือสมุดจด อีกมือชี้สั่งงานอย่างคล่องแคล่ว นี่นี่นี่กระสอบตรงมุมซ้ายน่ะขยับให้ห่างจากผนังหน่อยสิ เดี๋ยวปลวกก็ขึ้นเอา เสียงเธอนั้นดังฟังชัด ท่าทางขึงขัง สมกับเป็นเจ้าของโรงสีที่ใครๆนั้นก็ต่างเกรงใจ ขณะที่เธอกำลังสั่งงานอยู่นั้น เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์คันหนึ่งก็ดังขึ้น ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน รถเก๋งสีขาวสะอาดคันนั้นแล่นมาจอดชะลอที่หน้าลานโรงสี คนงานเริ่มซุบซิบกัน นั่นใครน่ะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นรถหมอป้าง ลูกชายของคุณนายเรืองหรือเปล่าจ๊ะ เอ้า กลับมาแล้วเหรอ ประตูฝั่งคนขับถูกเปิดออก พร้อมกับร่างของชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง ในเสื้อเชิ้ตแขนยาวก้าวลงมา ป้าง ลูกชายของคุณนายเรืองกลับมาถึงบ้านแล้วจริงๆ คุณนายเรืองเบิกตากว้าง ก่อนที่จะเดินเร็วๆมาหาผู้เป็นลูกชาย แล้วโผล่เข้ากอดเขาในทันที ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ไม่สนแม้กระทั่งสายตาหลายสิบคู่ที่กำลังจ้องมองอยู่ในตอนนี้ อ้าว ลูกชายของแม่ ในที่สุดก็กลับมา แม่รอวันนี้มานานแล้วนะลูกเอ้ย เสียงของเธอเต็มไปด้วยความตื้นตัน สายตาของชาวบ้านที่ยืนมุงอยู่นั้นก็เริ่มเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มชื่นชม แต่ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังยินดีกับคุณนายเรือง แต่แล้วประตูฝั่งตรงข้ามก็เปิดออกอีกครั้ง หญิงสาวหน้าตาเรียบง่ายก้าวลงมาจากรถอย่างเงียบๆ เสื้อยืดสีอ่อน กางเกงขายาว ผมยาวถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อย มือข้างหนึ่งถือกระเป๋าเดินทาง ส่วนอีกข้างหนึ่งแตะที่หน้าท้องเบาๆ ราวกับระวังไม่ให้กระทบกระเทือน ทิพย์หญิงสาวที่มากับป้าง คุณนายเรืองชะงักไปในเสี้ยววินาที ใบหน้าที่เปื้อนยิ้มเมื่อครู่ แข็งค้างเล็กน้อยอย่างไม่ทันตั้งตัว สายตากวาดมองหญิงสาวตรงหน้า ตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนที่จะหันไปมองลูกชาย เออ นี่ ใครจ๊ะลูก ปางขยับเข้ามายืนข้างทิพย์ เขาจับมือของเธอไว้แน่น แล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ แม่ครับ นี่ทิพย์ แฟนผมครับแม่ เราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นเอง เสียงคนงานที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็เริ่มเงียบลง ทุกสายตาจ้องมาที่คุณนายเรืองเป็นจุดเดียว เหมือนรอฟังว่าเธอนั้นจะพูดอะไรต่อไป เธอนั้นยิ้มน้อยๆ ดวงตากวาดมองไปรอบๆ เห็นชาวบ้านหลายคนยืนมุงอยู่ คุณนายเรืองนั้นกระพริบตาเร็วๆ แล้วรีบพูดขึ้นในทันที ด้วยเสียงหวานแต่ห่างเหิน อ๋ออ๋อ เพื่อนป้างเหรอจ๊ะ มาเที่ยวที่บ้านใช่ไหมล่ะลูก บรรยากาศรอบตัวนั้นเงียบกริบ ราวกับถูกตัดเสียง ป้างหันไปมองแม่ในทันที แววตาตกใจนิดหน่อย ส่วนทิพย์นั้นนิ่งเงียบ เธอไม่ได้คาดหวังว่าคุณนายเรืองจะเปิดแขนรับอย่างอบอุ่น แต่การปฏิเสธท่ามกลางสายตาคนมากมายแบบนี้ ทำให้เธอนั้นใจหายวูบ ปางตั้งใจจะอธิบายอะไรบางอย่าง แต่คุณนายเรืองรีบพูดต่ออย่างแนบเนียน เอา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 ละเพิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆ เข้าบ้านกันก่อนเถอะจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ให้คนจัดห้องรับรองไว้ให้นะจ๊ะ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เธอหันไปสั่งคนงานให้ช่วยขนกระเป๋า แล้วเดินนำหน้าไป โดยไม่หันกลับมามองสายตาของทิพย์อีกเลย หญิงสาวได้แต่มองตามหลังคุณนายเรืองเงียบๆ ก่อนที่จะเดินตามเข้าไปช้าๆ โดยมีป้างเดินเคียงข้าง แม้จะไม่มีคำพูดแรงๆ ไม่มีน้ำเสียงดุดัน แต่การปฏิเสธของคุณนายเรืองในวันนี้ ดังยิ่งกว่าตบหน้ากลางตลาด หลังจากที่เข้ามาในบ้านแล้ว ปางก็ไม่รอช้า รีบหาจังหวะพูดกับผู้เป็นแม่ในทันที เขารู้ดีว่าการพาทิพย์มาด้วย โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนอย่างคุณนายเรือง เออแม่ครับ ทิพย์ทิพย์ไม่ใช่เพื่อนนะครับแม่ เธอเป็นแฟนของผม เราคบกันมานานแล้ว ผมจริงจังกับเธอนะครับแม่ คุณนายเรืองนั่งสง่างามอยู่บนเก้าอี้หวายตัวโปรดในห้องรับแขก มือยังคงถือถ้วยชา ใบหน้าเรียบนิ่ง ไม่มีแววตกใจ ไม่มีคำถาม ไม่มีคำตอบ เออ นี่ลูก เมื่อเช้าแม่ลืมบอกแม่ครัวให้ใส่กระเทียมเจียวในต้มจืด เฮ้ย เห็นไหมล่ะ พ่อลืมอะไรนิดหน่อย รสชาติมันก็ผิดไปทั้งหม้อเลย เธอนั้นหันไปมองป้างผู้เป็นลูกชาย พร้อมกับยิ้มบางๆ เหมือนไม่ได้ยินสิ่งที่ลูกชายพูดเมื่อครู่เลย ป้างเงียบไปครู่หนึ่ง เขารู้ดีว่าแม่กำลังจะทำอะไร เธอกำลังปฏิเสธความจริงด้วยความเงียบนั่นเอง และตลอดเวลานั้น คุณนายเรืองไม่แม้แต่จะหันไปมองทิพย์ที่นั่งเงียบอยู่ข้างๆ เหมือนกับเธอไม่มีตัวตน ไม่มีคำทักทาย ไม่มีคำถาม ไม่มีคำต้อนรับ มีเพียงแค่ความเงียบที่เสียงดังจนได้ยินถึงข้างในใจ เมื่อขึ้นมาบนห้อง ป้างถอนหายใจยาว แล้วเดินเข้ามากอดทิพย์ไว้แน่น พี่ขอโทษนะทิพย์ เขากระซิบเบาๆ เดี๋ยวพี่จะหาจังหวะอธิบายกับแม่ชัดเจนอีกที ให้แม่รู้จักทิพย์จริงๆ ไม่ใช่แค่เห็นว่าเป็นเพื่อนที่ติดรถมาแบบนี้ ทิพย์ได้แต่พยักหน้า แม้หัวใจของเธอจะอึดอัดจนแทบพูดไม่ออก แต่เธอก็เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา และเธอนั้นก็พร้อมจะอดทน รุ่งเช้า ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี ทิพย์ตื่นขึ้นมาแบบเงียบๆ เธอค่อยๆลุกจากเตียง ล้างหน้า แปรงฟัน แล้วเดินลงไปยังห้องครัว ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ เธอนั้นอยากทำอาหารเช้าให้กับผู้เป็นแม่สามี อยากเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความตั้งใจดี แม้ไม่รู้ว่าจะได้รับการยอมรับหรือเปล่าก็ตาม แต่พอเดินเข้าไปในครัว เธอก็ต้องถึงกับชะงัก เพราะคุณนายเรืองอยู่ที่นั่นก่อนหน้าแล้ว หญิงสูงวัยในชุดผ้าถุงเรียบๆ ยืนหั่นผักอยู่ตรงเคาน์เตอร์ ใบหน้าที่เรียบนิ่ง ราวกับไม่ได้ตกใจที่เห็นทิพย์เดินเข้ามา อ้าว ตื่นเช้าดีนี่ เสียงของเธอเรียบ แต่ฟังแล้วกดดันอย่างประหลาดใจ จะลงมาทำกับข้าวเหรอ กะว่าจะช่วยงานในบ้านอย่างนั้นสิ ทิพย์ยิ้มเล็กน้อย พร้อมกับพยักหน้าเบาๆ ค่ะ ทิพย์อยากจะช่วย เห็นว่าแม่ยังไม่ได้จ้างแม่ครัวเพิ่ม เลยคิดว่าทิพย์คงพอช่วยอะไรได้บ้าง คุณนายเรืองนั้นหยุดมือ หันมามองเธอเต็มตาเป็นครั้งแรก แววตาที่เรียบเฉยแต่คมเฉียบ เหมือนกับกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่าง เธอรู้ใช่ไหม ว่าฉันรักลูกชายของฉันมากแค่ไหน ฉันเลี้ยงของฉันมาอย่างดี ดูแลทุกอย่างให้มั่นคงที่สุด ไม่เคยให้ขาดเหลืออะไรเลย ทิพย์นั้นพยักหน้าเบาๆ ค่ะ พี่ปางเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ทิพย์เข้าใจคุณแม่ดีนะคะ แล้วเธอล่ะ คุณนายเรืองนั้นถามต่อ เธอมีอะไรให้เขาบ้างล่ะ คำถามนั้นเหมือนกับหล่นลงมากลางครัวจนเงียบทั้งห้อง ทิพย์นิ่งไปเล็กน้อย ก่อนที่จะตอบเบาๆแต่มั่นคง ทิพย์อาจจะไม่มีอะไรมาก แต่ทิพย์รักพี่ป้างจริงๆนะคะแม่ ทิพย์ไม่คิดที่จะมาพึ่ง หรือว่ามาขออะไรจากพี่เขาเลย ทิพย์แค่อยากอยู่เคียงข้างพี่เขาเท่านั้นเองค่ะ คุณนายเรืองฟังจบก็ยิ้มบางๆ พร้อมกับพยักหน้าช้าๆ แล้วพูดเพียงว่า งั้นเหรอจ๊ะ ดีแล้วล่ะ ก่อนที่จะวางมีด ล้างมือ และเดินออกจากห้องครัวไปอย่างเงียบเชียบ ทิพย์มองตามหลังเธอ ความโล่งอกเล็กๆ เริ่มก่อตัวขึ้น แม้จะยังไม่รู้ว่าคุณหญิงเรืองคิดอะไรอยู่ แต่การยอมฟังก็ดูเหมือนเป็นก้าวแรกที่ดีเหมือนกัน เธอนั้นไม่รู้เลย คุณนายเรืองกำลังจดจำทุกคำที่เธอพูด เพื่อตีราคาเธออย่างเงียบๆ โดยที่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์อยู่นั่นเอง เช้าวันนี้พระอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นปลายเขา เสียงนกร้องเจื้อยแจ้วอยู่หลังบ้าน ลมอ่อนๆพัดกลิ่นหอมของข้าวต้ม จากหม้อที่ตั้งอยู่ในครัวลอยออกมาเบาๆ ปางรีบแต่งตัวตั้งแต่เช้าตรู่ เขาบอกกับทิพย์ว่าจะออกไปติดต่อเรื่องเอกสาร การทำคลินิกที่อำเภอ อาจจะกลับช้าหน่อย แต่ให้เธอนั้นอยู่บ้านพักผ่อนไปก่อน ก่อนที่จะออกจากบ้าน ปางแอบมองเห็นทิพย์กำลังยืนล้างจานอยู่ในห้องครัวอย่างเรียบร้อย และที่สำคัญเธอกำลังคุยกับแม่ของเขาอย่างสงบ คุณนายเรืองนั่งอยู่ที่โต๊ะทานอาหาร มีท่าทางนิ่งๆ ฟังทิพย์พูดตอบเรื่องอาหารเช้า และงานบ้านด้วยรอยยิ้มบางเบา ไม่มีคำพูดเหน็บแนม ไม่มีเสียงกระทบกระทั่ง ปางรู้สึกโล่งใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นี่หรือว่าแม่อาจจะเริ่มเปิดใจแล้วก็ได้ เขานั้นคิดในใจก่อนที่จะยิ้มและเดินออกจากบ้านไปอย่างสบายใจ เวลาผ่านไปจนแดดเริ่มคล้อย คุณนายเรืองเดินวนอยู่ที่หน้าบ้าน ท่าทางเหมือนกำลังมองหาบางอย่าง ก่อนที่จะเรียกทิพย์ที่กำลังตากผ้าอยู่ข้างรั้ว นี่ ทิพย์มาช่วยแม่หน่อยสิจ๊ะ กระถางต้นไม้หน้าบ้าน แม่จะขยับไหม มันหนักไปนิดหน่อย แม่ปวดหลังน่ะ ทิพย์รีบพยักหน้าและเดินตามมาอย่างไม่ขัดขืน เธอไม่อยากให้คุณนายเรืองรู้สึกว่าเธอนั้นอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรหรือช่วยงานอะไรไม่ได้เลย กระถางต้นไม้นั้นตั้งเรียงอยู่เป็นแถวยาว ทั้งต้นเขียวหมื่นปี พลูด่าง ซึ่งแต่ละใบกระถางทำมาจากดินเผาเต็มน้ำหนัก ทิพย์พยายามยกกระถางด้วยความระมัดระวัง แม้จะรู้สึกแน่นท้องนิดๆ แต่เธอก็ฝืนทำต่ออย่างอดทน ไม่อยากให้คุณนายเรืองคิดว่าเธอนั้นขี้เกียจ ครั้งแรกยกไปได้ ครั้งที่สองเริ่มหอบ ครั้งที่สามหน้าผากเริ่มมีเหงื่อ แต่เธอก็ยังฝืนยกกระถางใบต่อไป จนกระทั่ง จู่ๆ ทิพย์ก็เซล้มลงกับพื้นอย่างแรง มือทั้งสองข้างกุมหน้าท้องแน่น สีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด คุณแม่คะ คุณแม่ หนู หนูเจ็บท้องค่ะคุณแม่ เสียงของเธอนั้นเบา เหมือนคนกำลังจะขาดใจ เธอค่อยๆก้มลงมองขาของตัวเอง แล้วเห็นรอยเลือดไหลซึมผ่านกางเกงอย่างชัดเจน แม่คะ คุณแม่ พาทิพย์ไปโรงพยาบาลทีนะคะ เธอร้องด้วยเสียงแผ่วเบา ราวกับจะหมดแรง คุณนายเรืองที่ยืนอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว มองเห็นภาพตรงนั้นด้วยแววตาที่เย็นชา ริมฝีปากยกขึ้นนิดๆ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยในเวลานี้ แค่นี้เหรอ ทำเป็นเสแสร้ง น้ำเสียงเรียบเย็น เหมือนกับมองอะไรสกปรกอยู่ตรงหน้า ทิพย์ไม่ได้ตอบอะไร เธอไม่มีแรงแม้แต่จะอธิบายหรือเถียง คุณนายเรืองยังคงยืนอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะหันหลังกลับไป เดินเข้าบ้าน โดยที่ไม่หันมามองแม้แต่นิดเดียว ประตูบ้านปิดลงอย่างช้าๆ ทิ้งให้ทิพย์นอนอยู่ตรงพื้นลานบ้าน ท่ามกลางแดดที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ และเลือดที่ไหลอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครช่วย มีเพียงแค่เสียงลมหายใจแผ่วๆ ของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังพยายามรักษาชีวิตของเธอและของลูกในท้องที่กำลังจะเติบโตมา แดดยามบ่ายคล้อยกำลังร้อนระอุ ราวกับจะบอกให้ใครบางคนรู้ว่าชีวิตในวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง หลังจากที่ป้างออกจากบ้านไป เขากลับมาถึงหน้าบ้าน พร้อมกับถุงเอกสารในมือ เขาเปิดประตูรั้วอย่างรีบเร่ง แต่จู่ๆนั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขานั้นแทบหยุดเต้น ทิพย์ที่ตอนนี้ยืนแน่นิ่งอยู่ที่หน้าบ้าน มือกุมท้อง เสื้อเลอะรอยเลือดซีดจางไปตามผ้า ทิพย์ ป้างนั้นตะโกนลั่น รีบวิ่งเข้าไปอุ้มเธอขึ้นมาในอ้อมแขน ด้วยความตกใจสุดขีด เธอไม่ตอบ ร่างกายเย็นเฉียบและหมดสติ ป้างอุ้มเธอพรวดเข้าไปในบ้าน เสียงสั่นยังควบคุมไม่อยู่ แม่ แม่ครับ ทิพย์เป็นอะไรก็ไม่รู้ คุณนายเรืองที่นั่งอยู่บนโซฟา รีบลุกขึ้นทันทีด้วยสีหน้าตกใจ แม่แม่แม่ไม่ได้ตั้งใจนะ แม่แค่ให้ช่วยยกกระถางต้นไม้เฉยๆ อยู่ๆก็ล้มไป แม่ไม่รู้ว่า ปางไม่ฟังคำแก้ตัวใดๆอีก เขาอุ้มทิพย์ออกไปในทันที เย็นวันนั้นเสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้นที่บันไดหน้าบ้าน ปางและทิพย์เดินกลับเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆ สีหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความอ่อนล้าและความเศร้าที่ปิดไม่มิด ทิพย์ยังเดินได้แต่ดูอ่อนแรง ใบหน้าซีดเซียวและดวงตาที่แดงก่ำ คุณนายเรืองยืนอยู่ที่เดิม เห็นทั้งสองคนเดินเข้ามา เธอจึงรีบถามด้วยเสียงเบา เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ปางนั้นไม่พูดอะไร เขาเพียงแค่มองหน้าผู้เป็นแม่ ก่อนที่จะเดินเข้ามาช้าๆ และพูดด้วยน้ำเสียงแห้งผาก แม่ แม่ครับ แม่สะใจแล้วใช่ไหมครับ ที่ทำให้หลานของตัวเองต้องตาย คุณนายเรืองเหมือนถูกตบหน้าด้วยคำพูดนั้น เธอเบิกตากว้าง ราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน หลาหลานอะไร ปางนั้นพยักหน้าช้าๆ ใช่ครับแม่ แม่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกต้องจากไป เพราะความใจร้ายของแม่ คุณนายเรืองยืนตัวแข็ง ใบหน้าซีดลงในทันที ก่อนที่จะเอื้อมมือมาจับแขนของลูกชาย ปาง ลูก แม่ แม่ไม่รู้ว่าทิพย์ท้อง แม่ แม่ไม่ได้ตั้งใจ ทิพย์นั้นไม่พูดอะไร เธอเพียงมองไปยังผู้หญิงตรงหน้าด้วยดวงตาที่นิ่งเฉย ปางหันไปหาทิพย์แล้วพูดเบาๆ ทิพย์ไปเก็บของเถอะ เรากำลังจะไปกันแล้ว ทิพย์พยักหน้าเดินขึ้นไปชั้นบน ปางหันกลับมามองผู้เป็นแม่อีกครั้ง ผมไม่โกรธแม่เลยนะครับ แต่ผมคงจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว คุณนายเรืองทรุดตัวนั่งลงที่โซฟา น้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้ม ริมฝีปากสั่น อย่าไปเลยนะลูก แม่ขอโทษ แม่จะไม่ทำแบบนั้นอีก ปางนั้นส่ายหน้าเบาๆ มันสายไปแล้วล่ะครับแม่ เราต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครต้องกลัวใครอีกต่อไป เสียงประตูห้องด้านบนเปิดออก ทิพย์เดินลงมาพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่งในมือ ไม่มีคำลาใดที่ยืดยาว ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ มีเพียงแค่ความจริงที่ต้องเผชิญ และความจริงที่แก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ปางหันหลัง พาทิพย์เดินออกนอกบ้าน คุณนายเรืองนั้นได้แต่มองแผ่นหลังของลูกชายที่เดินห่างไปเรื่อยๆ พร้อมกับน้ำตาที่ไม่อาจหยุดไหลได้ บางครั้งการตีราคาใครสักคนอาจทำให้เรารู้ว่าเราสูญเสียสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ไปแล้ว โดยไม่มีวันเอาคืนได้อีกเลย